ล่าสุดอยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจอย่างมาก กุ้งพลอยเผยโมเมนต์อบอุ่นอยู่กันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูก ถึงแม้ว่าเขาทั้งคู่จะหย่ากันแล้ว แต่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีให้ลูกได้ กุ้งพลอยและอดีตสามีหนุ่มศรราม วีจิอยู่ในความดูแลของพ่อหนุ่ม ส่วนกุ้งพลอยก็มีโอกาสได้เจอน้องวิจิได้เดือนละ2 ครั้ง และมีวิดีโอคอลคุยกันบ่อยๆ อย่างล่าสุดกุ้งพลอยโพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรม @mamavichi เป็นคลิปที่กำลังวิดีโอคอลเจอกันพร้อมหน้า3คนพ่อแม่ลูก เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นใจไม่น้อยเลย พร้อมระบุข้อความว่า ถึงเราจะกลับมาไม่ได้ ไม่สำคัญเท่าเราช่วยกันเลี้ยงลูก เติมเต็มความรักความสุขให้ลูกด้วยกัน ขอบคุณนะคะ ดูลูกมีความสุขมาก ขอบคุณที่ทำให้ลูกมีความสุข ด้วยการดูแลและรักลูกอบรมลูกได้ดีมากๆนะคะ @วิจิเทพพิทักษ์